สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกินเที่ยวเปรี้ยวซ่ากับบาเล่มาแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคลองมหาสวัสดิ์ไม่ได้มีดีแค่นาบัวนะ จุดน่าสนใจยังมีอีกเพียบ อย่างวันนี้เดี๋ยวบาเล่จะพาไปตะลุยเต็มที่เลยค่ะ จุดเริ่มแรกคือสวนผลไม้ เดี๋ยวเราจะนั่งรถอีแต๊กไปเลยค่ะ
วันนี้เรามาบุกสวนผลไม้ของคุณลุงสมบุญพลขับรถอีแต๊กผู้นี้แหละค่ะ ทั้งรถทั้งคนเนี่ยเก๋าพอกันเลยนะคะ ขอบอก ซึ่งสวนที่นี่จะเป็นแบบสวนผสมค่ะ ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิด แต่ที่เห็นจะออกผลเต็มต้นและทานได้เลยก็มีมะม่วงเนี่ยแหละค่ะ และมะม่วงก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ อย่างพันธุ์แรกที่เสร็จบาเล่ เอ้ย ที่บาเล่เจอก็พันธุ์โชคอนันต์ค่ะ และพอรู้ว่าเที่ยวสวนผลไม้แบบนี้ บาเล่เลยแอบขโมยมีดคุณลุงติดมาด้วยค่ะ
อืม นี่มันหวานอร่อยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้สุก ไม่ได้สุกมากนะ มันยังแบบไม่ใช่แบบ สุกเนื้อนิ่มอ่ะ มันเป็นสุกแบบกรอบๆอ่ะ แต่มันหวานมากเลยอ่ะ อืม หมูฟินอ่ะ อืม อยู่ที่นี่เลยได้ไหมเนี่ย ไม่กลับแล้ว คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ พันธุ์มันสารยา แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบไม่ได้จุดกำเนิดมาจากตรงสารยานะคะ เขาบอกจริงๆแล้ว ชื่อคือมันสารยา แต่ว่าพอย้ายมาอยู่สารยาชาวบ้านเขาก็เลยเรียกเป็นมันสารยา นี่มีความรู้นิดนึง ให้มันอืมอุ้ยอร่อยอ่ะ อืม อืม มันมันกรอบ มันแบบ มันแบบเป็นหวานแล้วอมเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวอมหวานนะหวานอมเปรี้ยวอ่ะ โอ้ โอ้ ยหวาดเสียว <laughs> นึกว่าจะตกน้ำไปแล้ว ลุงพาดิบอ่ะ
ไม้สีทอง
อันนี้พันอะไรคะ
น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้มันหวานหรือมันเปรี้ยวอะคะ
ให้ถ้าบ่มสุกหวานกินข้าวเหนียวได้
อ๋อ แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้มันก็เปรี้ยวๆหน่อย
คุณลุงที่สวนคุณลุงมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สวนสี่สิบไร่
สี่สิบไร่
ใช่ใช่
ที่นี่เขาเป็นยังไง เป็นสวนผสมเหรอคะ
ใช่เป็นส่วนผสมมะม่วงมะปรางกระท้อนกล้วย ขนุนส้มโออะไรเงี้ย
โอ้
หมากพลูอะไรก็มาปลูกเรื่อยๆผสมเรื่อยๆไปแล้วมะม่วงก็มันก็ก็มีหลายอย่างอ่ะ
มะม่วงก็มีหลายพันธุ์อีกใช่หนูเห็นที่ผ่านมาลายทางไม่เหมือนกันสักอย่าง
ใช่ ใช่
มะม่วงอย่างมะม่วงมีกี่พันธุ์คะ
ประมาณสัก สิบห้าพันได้มั้ง
ทำไมปลูกอะไรเยอะขนาดนั้น
เออ ก็คือความต้องการของคนบางทีก็ไม่เคยเหมือนกันบางคนก็ชอบกินเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานอะไรแล้วแต่บางทีเขาชอบไปม่วงบ่มสุกทานข้าวเหนียวเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า
มันก็มีทุกอย่างอะ
แต่ก็จริงนะอย่างที่เมื่อกี้บาเล่แบบชิมมาหลายพันมากคือแต่ละพันไม่เหมือนกันจริงๆ
ใช่
อย่างจุดขายแบบจุดขายที่สุดเลยของสวนตรงนี้คืออะไรฮะ
จุดขาย จุดขายตอนนี้มันมันยังไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพวกผลไม้นะส้มโอขาวน้ำผึ้ง
จุดขายตอนนี้ที่สุดของลุงเป็นอะไรรู้ไหม
อืมรสตีแตน
รถอีแตง คือเมื่อกี้ลุงดิฟได้แบบมหาโหดมากอะแล้วกระโดดลงรถหนูนึกว่าลุงจะทิ้งรถหนูจะกระโดดหนีลงนาแล้วในตอนแรกตกใจหมดเลย
อ๋อ ตกใจเลย ไม่มันมีคนโดดลงอยู่สองสามคน
<laughs> มีด้วยเหรอ
มีอะ
นี่ก็เกือบแล้วเนี่ย
ครับ รถ
จริงๆแล้วเป็นกับดัก
อืมใช่ไป
จริงๆแล้วก็เป็นกลเม็ดหนึ่งสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่
อืม เทคนิคเนาะ
จะได้มาสัมผัสชีวิตของท้องนาแท้จริง
ใช่อันนี้แท้จริงเลยนะ
ใช่ไหมคะ <laughs> แถมนอกจากสวนผลไม้คุณลุงมีทำนาด้วยตรงนี้
เนาะ ใช่แล้วมีนาข้าวที่สี่สิบไร่
ค่ะ
ใช่อันอันนี้อันนี้เพิ่งหว่านไปได้สามวันเองพี่อันนี้
เสียดายนะหนูมาเร็วไปเลยไม่ได้เห็นตอน
ใช่ที่เห็นเนี้ย
มันแค่นะ <laughs> เดี๋ยวคุณลุงตีให้ <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมเสียดายว่าบาเล่ค่ะมาเร็วไปอาทิตย์หนึ่งเพราะถ้าเราอ่ะมาแบบมาช้ากว่านี้นะเราก็จะทันได้เห็นที่ทุ่งนาที่เขียวขจีไปหมดเลยเพราะว่าคุณลุงเขาเพิ่งหว่านมาได้แค่สามวันมันก็จะขึ้นมาเป็นเนี่ยต้นเล็กๆแค่นี้เองแต่คุณลุงเมื่อกี้บอกว่า เราไม่ได้มาเร็วไปหรอกแต่ลุงหว่านช้าเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาร้องเพลงค่ะเพื่อที่ให้ต้นข้าวเนี่ยโตเร็วๆเราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราขี่หลังควายเข้าบ้านเฮ้ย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  <laughs>
นอกจากจะชิมมะม่วงแบบไม่รู้จักอิ่มแล้วเนี่ย บาเล่ยังได้บู๊ขับรถอีแต๊กด้วยนะคะ บอกเลยว่ามันสุดๆ
ขอบคุณมากนะคะลุง ฮึบแน่เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของชุมชนคลองมหาสวัสดิ์บอกแล้วค่ะว่าสนุกสุขประทับใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นนาบัวนะคะที่สวยงามสีชมพูหรือว่าจะขึ้นรถอีแท็กซิ่งไปชมสวนผลไม้หรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลองก็น่าสนใจไม่เบาค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาก็มาได้เลยค่ะคลองมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมแต่ตอนนี้หมดเวลาของบาเล่แล้วคราวหน้าจะพาไปกินเที่ยวเปรี้ยวซ่าที่ไหนอีกก็อย่าพลาดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณลุงบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs>